ตีเมื่อกี้เหมือนเขารู้อะเขาเอามาหมดเลย เขา <laughs> เอาสไนมาหมดเลย สวัสดีสลายุทธด้วยครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับจานสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ ตก
อาทิตย์หน้ามันวันอะไรอะทำไมเขาหยุดกันวันจักรีเหรอ ใช่ไหมไม่มีตี้มานะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยมีตี้ลงพี่
วันจันทร์ก็หยุดวันจันทร์ อันนี้แบบจริงจังแอนเดอร์ไปจิงโจ้เลย โอ้ยขอปืนมึงดิพี่ก๊อฟพี่โอ้
นี่ไงโอเดนอยู่นี่
ตาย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 แน่นอน
First blood.
ผมตายผมตาย
ไม่ขึ้นอีกอะ
ตายแล้ว ตายแล้วผมตายแน่ตายแน่ ตายแน่ๆพี่ผมตายแน่ๆผมตายแน่ๆ
ตัวหนึ่งพี่เหลืออีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยมันหลบแบบดิจิตอลนี่หว่า
เหลืออีกตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้เก็บแท็กเพื่อน
เพื่อนเขาลงไปตายข้างล่าง
ไม่ก็มีตัวหนึ่งไง อีตัวจีโร่เมื่อกี้ผมยิงแล้ว
เชี่ยวบอลบอลอย่าขึ้นบอลบอลอย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้นเต็มเลยตีเลยไป
มอสไม่ต้องขึ้นมอส
ไม่ได้ขึ้นเลยพี่ตี <laughs> พี่ตีไว้หรอ
พี่มอตามหลังผมอยู่
The airdrop is coming.
โดดมาแล้วนะ
เหมือนจะโดดชาร์จ
ยังอยู่ยังอยู่มอสยังอยู่ยังอยู่
โอ้โหสองตัว
Don't give up. You can still return to the battle.
เจ็บแล้วล่ะ
ขึ้นเลยไหมพี่ตี ผมขึ้นเลยนะพี่
เอาชิบหายแล้วมอสหลัง
เอ้า
Been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
หมีค้างแน่เลย
เก็บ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 
หมีหลุด
สบายใจแล้ว
หมีหลุดหมีหลุด
เขาบอกอร่อยแล้วของ <laughs>
ไม่เป็นไรเพราะว่าฮอเขาโดดทิ้งหมดแล้ว เขาจะโดดขึ้นมาบนตรงตึกหมีไม่ได้ไง <coughs> หมีหลุดหมีระวังหมี
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโดดมาแล้ว
ไม่ โดดไม่ได้โดดไม่ถึง
มีอยู่ตึกสูงกว่า
เขาอยู่ตึกสูงกว่าใช่ เกมดีด วงอยู่ใกล้ๆไม่เป็นไรเดี๋ยวลงได้อยู่
เล่นพยาบาล
Your teammate has scanned your dog tags. Wait for the revived flight.
แท็บเต็มเลยพี่
เดี๋ยวลงเดี๋ยวพี่ลงกับหมีเดี๋ยวพี่เอาพยาบาลมา
แต่ตรงเนี้ยเขาอยู่พี่แท็บเต็มเลยเขาเล่นพยาบาลเหมือนกัน
ไม่เป็นไร ให้เขารอเพราะว่าเดี๋ยวให้หมีรอยิงนั่นแหละ
โดน โดน
101
หมีพี่มาแล้ว กล่องเขาไปไหนหมด
Airdrop has been delivered.
อยู่ตรงเนี้ยหมี
Enemy is near.
แป๊บ โอ้ใจเย็นหมี
เข้าหัวโอ้โห
เดี๋ยวพี่กดพยาบาลให้รอแป๊บนึง กระสุนไม่มีแล้ว เพื่อนเขาลง
Get some rest, soldier.
เอาเบอร์ฮอพี่เบอร์ฮอซ้าย
โดดมาแล้วหมี
โดด
โอเค
เดี๋ยวเพื่อนเขาหายไปตัวหนึ่ง
พี่ทีเดี๋ยว
Chip terminal is almost ready.
พยาบาลได้
Get some rest, soldier.
ใช่ใช่ใช่ นี่เห็นไหม
ตรงนี้พี่มีสไนด์ไหม
ผมดีแล้ว ใช่ใช่ดีผมอัปเกรด
ในบ้านเหรอมีอยู่มี
เอกอยู่ตรงบ้านพี่
ผมแฮกก่อนไม่งั้นโอ้โหบันเทิงเลยเนี่ย
ระวังระวัง
エアドロップが接近中です。
ระวังมีอีกตี้หนึ่งมาข้างหลังนะ
ดีนะ
ตรงนี้มุมมันเปิดนะเมื่อวานที่เราโดน
ตรงบ้านหลังแรกเลยพี่
ลวงหนึ่ง
สวยงามพระรามเก้า
โหลดหลังโหลด
เดี๋ยวล่วงสองไหมน่ะ เดี๋ยวผมแฮกก่อนเดี๋ยวผมแฮกก่อน
อยู่ในควันพี่อยู่ในควัน
Chip terminal is almost ready.
เฮ้ยยิงมาโดนได้ไงวะ
Airdrop has been delivered.
วิ่งออกแล้ว
แฮกแล้ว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 
เขาปาควันอีกแล้ว
敵を倒しました。
สวยพี่
ข้างในใช่ไหมนะ
เจ็บเจ็บเจ็บนะเจ็บนะ
ข้างใน
บ้านนี้ แหละพี่
The safe zone is collapsing.
เฮ้ย snipe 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 ซอง
ส่องจากไหน
นี่หลังบ้านหลังบ้านนี่หลังบ้านนี่
Half of the teams are eliminated.
เข้าหัวเรียบร้อย
ร้อยหมด หมดเฉย เจ้าของสบายใจเลย
เล่นพยาบาลแต่อยู่ไกลเพื่อนที่ตาย
มีการมีดนะ
ここに戦利品ボックスがあります。
เราต้องเข้าวงอะ
หมดแล้วพี่
อยู่ในวงหมดเลย
อยู่นอกวงอ่ะ
ในวงหมดอยู่ในวงหมด
ออกมาแล้วมั้ง อยู่หลังหินนะระวังระวังระวัง ออสข้างหน้าเลยเต็มเลย ใครเอาควันเข้าวะเนี่ย
วาง air strike ไม่ใช่ควันผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขากด แยกล่าง
เชี่ยวโอ้ยเยอะโอ้โห โอ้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 
ว่าแต่แฮก แฮก
เขาหลบอยู่ล่างหินลานหิมะพี่
โอ้โหคาราคิวกินขา
นี่อย่าหัวแตก
โอ้โหพี่เขา
<laughs> ไม่โผล่หัว
เรียบร้อยไปดี ควันเข้านะแต่ล็อกคอพี่ไม่ล็อกว่ะ อ๋อเจอแล้วได้แล้ว
エアドロップが接近中です。
พี่นนท์นั่นน่ะ ไม่ไปดีกว่าพี่อย่ายิง เอาแน่
ถ้าเอามันต้องเล่นบนเขาสูงก่อนนะพี่
เขามาแล้วนะ เขามานะเขามานะ
Airdrop has been delivered.
เราเขาจะยัดตีนี้แล้วเราก็เตรียมมั่วบ้านงาน เขาจะมั่วบ้านงานน่ะนะ
เนี่ยต้องเล่นเขาเนี้ยพี่แถวเนี้ย
อยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อ
เขาโดดตัวแหลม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 ปะเนี่ย
ไม่แหลมแล้วมั้งตัวนั้นอ่ะ
สองคนเลย
นี่แหละพี่ตัวนี้แหละ
ไอ้ที่กดไม่ติดอ่ะเอากดไม่ติดอ่ะ
สไน
Friendly K9 unit incoming.
เอากด skill ไม่ติดเอาค้าง ไอ้ที่กด skill ไม่ติด อะไรวะเนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้
สไนระวังสไนข้างหลัง
กด skill ไม่ติดเฉยเลย
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
มาแล้วนะมา แล้วนะ พี่โจโดดลงไปแล้ว
สไนยังอยู่บนนะพี่สไนยังอยู่บน
Skill chip ready for upgrade.
กด skill มันไม่ติดอะพี่ปุ่มมันเสียป่าวะเนี่ย ผมว่าผมมันเสียป่าวะ แล้วกดจะกดเมื่อกี้
ไอมามีพี่
แล้วเมื่อกี้
ก็ค้าง
หน่อยพาย
มีนี่อีกมีคนโทรมาเขาเติมเงิน wallet มาผิดอีกโอ้สภาพ แล้วเราก็เล่น เกมเลย
Dog tags have been scanned
พี่
แล้ว
successfully.
มี
เบอร์ที่เขาเติมมาผิดอ่ะ
รถเข้านะพี่
Return to the battle when the next revived flight
ไป
พี่โจป่ะ
arrives.
ดู
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ มีเลงตัวเลง snipe อยู่ ใน kill house ระวังด้วย
Almost ready.
เขาอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงรถนั่นแหละที่พี่ยิง
เนี่ยกด skill ผักไม่ติด มันจะเชื่อเลยแล้วเมื่อกี้เข้ามาผมหยุดค้างเลยนะ
แป๊บนึงนะ
กระดุกกระดิกไม่ได้เลยอ่ะ
กล่องไหนเป็นกล่อง ไหนเป็นกล่องไหนเนี่ย
The safe zone is collapsing.
เก็บไปก่อน ตายวงกันหมด
หมอไม่ใช่บ่องไม่เล่นล็อกฮอ
สวย ต้นมาพี่ครับ ผมแหลกตอนเนี้ยยัง
มีลงใหม่พี่มีลงใหม่
เล่น ตัวลงใหม่
ไม่รู้อยู่ตรงไหนวะ มาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มาละมาละพี่
ยิงจากข้างล่างมา รอ มอสต้องเข้าวงมอส
ตัวแตกดาวหนึ่ง
อยู่หลังต้นไม้พี่อยู่หลังต้นไม้
มีตัวหนึ่ง
โดนระเบิดไปแล้ว
เล่นแถบนะเล่นแถบนะ
Chip terminal is almost ready.
สวย ตรงไหนพี่
หลังก้อนหินครับ
The safe zone is collapsing.
ต่อแตก เรียบร้อย
ตามหมดตี